สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะมาบันทึกทดสอบนะครับ นี่ SIG P สามสองศูนย์นะครับ ยิง control pair นะครับ ลำตัวหัวนะครับเดี๋ยวลองดูว่า กระสุน อย่างไรนะครับ พร้อมนะครับ พร้อม
พร้อม
สวัสดีครับเดี๋ยวมาทดสอบนะครับ การยิงเร็วนะครับแบบ control pair นะครับ กับ SIG P สามสองศูนย์นะครับตัวนี้นะครับ ลองดูว่าสุ่มเป็นยังไงนะครับ พร้อม
พร้อม
สวัสดีครับ เดี๋ยวมาลอง ยิงนะครับแบบ control pair นะครับยิงเร็วแบบต่อสู้นะครับ โดยใช้ปืน SIG P สามสองศูนย์กระบอกนี้นะครับ ยิงลำตัวกับหัวนะครับครับผม พร้อม
พร้อม
เดี๋ยว มาลอง SIG นะครับ P สามสองศูนย์นะครับยิงแบบ เร็วนะครับหรือ control pair นะครับ แปรผมนะครับเดี๋ยวลองดูครับ หัวลำตัว ลอง
พร้อม Sky.